รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Max
แมท
Sci รายการที่พาทุกคนมาทดลอง เห็นภาพ
จริง จริง
แล้วนำความรู้ไปใช้กันแบบ
จริงจริงครับ
และวันนี้นะครับ ไม่อยากจะหันหน้าไปมองเลยครับ มาทีไรก็มีแต่ปัญหา
ทำไมผมบอกนี่ผมเป็นคนที่แบบว่า
รอบนี้มีปัญหาอะไรอีกอะ
อ้าวไม่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรผมแค่สงสัยพอผมสงสัยผมก็แค่ถาม
ฮะ ได้
ในสิ่งที่ผมสงสัยนี่ผมผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดแย่เล่น
เราต้องเคลียร์ดิเราต้องเคลียร์อ่ะตรงๆวันนี้มาถ่ายรายการของจันแม็กเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับฟิสิกส์กันเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เราก็เข้าใจได้เขาก็บอกว่า
แย่เล่น อ่าฮะ แน่นอนแน่นอน
ไอ้เรื่องตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพวกนิวตันเรื่องของอะไรของไหลก็ลองดูใช่ไหม
ใช่ แล้วได้เรื่องอะไรบ้างมาที่แบบมาเจอแบบว่าจะแย้งเขาได้เนี่ย
ของตก
ของตกของตก
ของกลิ้ง
ไม่น่าจะมีอะไรยากของตกของกลิ้ง
อ่ะ
ทำไมเหรอมันทำไม
ก็มันกลิ้งเร็วไม่เหมือนกันไง
หมายความว่าของที่กลิ้ง
อ่ะ
นะฮะกับของที่ไหลลงมา
เวลา ประมาณนั้นกลิ้งกับไหลมันไม่เท่ากัน
มันทำไม มันไม่เท่ากันอ๋อ เพราะว่าตอนจากที่ตอนนู้นเลยเราเคยทดลองเรื่องพลังงานจำได้ไหม
นะ
ที่แบบปล่อยของเนี่ยจำนวนมากมวลน้อย
ถูก
มันก็ใช้เวลาลงมาถึงที่ปลายพื้นเอียงเนี่ยเท่ากัน
ใช่
แต่อาจารย์น้ำกำลังจะบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นของกลิ้ง
ของกลิ้ง
แล้วมันจะลงมาถึงที่ปลายพื้นเอียงเนี่ยไม่พร้อมกับที่ของหล่น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อแล้วไปไงไปทดเลขแล้วพร้อมจะแย้งหรือยัง
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> อ๋อแต่
มันไม่ผมเห็นคุณมีอุปกรณ์ก็ผมไม่ได้เดี๋ยวคุณมาทำให้ดูเลย
อ๋อ คือพอแค่สังเกตได้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนที่เขาบอกนี่หว่า
คือเราก็ใช้ความเกลียนเขา
คือเตร
นั่งคิดีเมื่อกี้
ยมแย้งเลย
เตรียมแย้งทันทีอะไรอย่างงี้
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพอนะฮะเราทดลองเสร็จปุ๊บเนี่ยแย้งไม่ออก
ทำไม
<laughs> นะฮะเพราะว่า
เห็นกันจะละลัด
เห็นอยู่หลัดๆนะเพราะว่าเนี่ยเวลาที่ของไหลลงมาเนี่ยจากการจำได้มันคือเอาความสูงนะภาษาชาวบ้านเอาความสูงไปเปลี่ยนเป็นความเร็วอาจารย์น้ำคุณไหม
คุณนะคุณนะ
อาจารย์น้ำจะเฉื่อยอาจารย์น้ำจะเฉื่อย
คุณนะแต่คือพยายามนึกอยู่เฮ้ยเวลารายการคุณเนี่ยศัพท์เยอะไงเราต้องแบบ
ความสูง
โอเค
จะเก็บสะสมในรูปของพลังงานอะไร
พลังงานศักย์เห็นไหม
ศักย์ ศักย์แล้วถ้าหล่นลงมาปุ๊บพลังงานศักย์จะน้อยลงแต่เปลี่ยนเป็นพลังงานอะไร
พลังงานจนไม่คุณต้องเข้าใจดิว่าคนทุก
พลังงานจลน์ ไม่ได้อาจารย์น้ำต้องว่องไว
นิดนึงเราก็ต้องค่อยๆไป
นะ ฮะ จากพลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์อาจารย์น้ำเดี๋ยวให้ replay ใหม่แบบรวดเร็วหนึ่งจากพลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นพลังงาน
พลังงานจน
จลน์ <laughs> โอเคนะครับแต่ว่าอาจารย์น้ำตั้งข้อสงสัยว่าพอไปดูของกลิ้งปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไปคำนวณอัตราเร็วแล้วเนี่ยมันไม่เห็นจะเหมือนกับตอนที่ของไหลลงมาเลยใช่ไหม
เอากันประมาณว่ามันมีความสงสัยว่าเอ้ยมันก็ต้องลงมาเท่ากันนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่เพราะเราเคยพูดว่าเอาความสูงไปเปลี่ยนเป็นความเร็วนะฮะ
งั้นคุณเอาของสองอย่างมาวางลงที่พื้นแล้วมันก็ตกลงพร้อมกันนะเอาเด็
ได้ งั้นเดี๋ยวมาทดลองเลยดีกว่านะครับนี่
เห็นไหม เห็นไหมคือถ้าเกิดเอาของสองอย่างเอาเดี๋ยวเอาของสองอย่างมาเนี่ยผมสงสัยตรงนี้ไงว่าเอาของสองอย่างมาปล่อยลงเนี่ยแต่ก่อนคุณบอกว่ามันลงพร้อมกันจันแม็กมันก็ลงพร้อมกันจริงๆอะแหละเราก็ไม่ได้เถียงตรงนั้น
เรา โอเค เอาอะไรดีเอาลูกตุ้มนะครับลูกตุ้ม2ลูก
ใช่ใช่ อ่า
กับลูกตุ้ม1ลูกแล้วกันเนอะ
อ่าอ่าอ่า
สาน้ำ จาน้ำถือ2อันแล้วปล่อยพร้อมกันนะ
อ่า
ปล่อยพร้อมกันนะ
หนึ่ง
1 2 3ปึ้มอ่ะ
อ่ะ
ก็จากที่เคยทดลองละนะครับมันถึงพื้นทำไมเอ่ย
มันก็พร้อมกันแหละ
พร้อมกันนะก็คือเอาความสูงไปเปลี่ยนเป็นความเร็วนะครับมันสูงเท่ากัน
เห็นไหม อ่า อืม
มันก็จะถึงพื้นพร้อมกันไม่ว่าอันไหนจะมีมวลมากกว่าก็ตาม
ใช่ใช่เลยอันเนี้ยเข้าใจอันเนี้ยมัน
โอเคนะครับ
make sense
มัน make sense
อ่ะมันธรรมชาติ
แต่พอกลิ้งปุ๊บเนี่ย
คือประเด็นว่าตอนนั้นคือไม่มีอะไรทำมาลองเอียงอะไรเล่นๆแล้วลองไหลลองมันเกิดว่ามันไม่เท่ากันหรือว่าเรา มือไม่เที่ยงหรือว่าเราตาฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มือไม่เที่ยงหรือว่าตาฝาดผีหลอกนะ
เออ อันนั้นคงไม่ใช่เราก็เลยแบบอ่ะเห็นจันแม็กเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิสิกส์
โอเค ได้
เราเลยต้องมาสอบถามกัน
มาถูกคนละมาถูกคนละนะครับอ่ะเดี๋ยวขอทำพื้นเอียงขึ้นมาก่อน
อืม อันนี้เอา
เดี๋ยว
นอนไป
พร้อมยัง <laughs> ใจเย็นที่นอน นี่มันที่ทดลองเว้ย อ่ะมาครับอาจารย์น้ำนี่ก็จะเป็นพื้นเอียงของเรานะครับพื้นเอียง
เออ นี่แงะมาจากที่บ้านมั้ยเนี่ย
งัดมาเลยจากตู้หนังสือที่บ้านนะฮะ
คนนี้ไม่ได้มีอะไรเลย
งัดมา จริงๆไม่ได้งัดมาคือมันเหลือซื้อตู้มาเยอะแล้วชั้นมันเหลือ
อ่า ซื้อตู้มาเลยโอเคโอเค
นะฮะโอเคครับจากความรู้ครั้งที่แล้วของพวกเรานะครับครั้งไม่ใช่ครั้งที่แล้วครั้งนู่นเลยยาวนานมากนะครับเราพบว่าถ้าปล่อยให้นะครับรถทดลองเนี่ยไหลจากด้านบนนะครับแล้วก็ลงไปที่ด้านล่าง
เปิดประทุนด้วย
เปิดประทุนด้วยเราจะใส่นะครับลูกตุ้มเนี่ยจะใส่1ลูก2ลูก3ลูกหรือ4ลูกก็ตามเนี่ยนะฮะความเร่งนะครับก็จะพอๆกัน
อืม
แปลว่ามาถึงปลายพื้นเอียงเนี่ยก็จะมีอัตราเร็วพอๆกันแปลว่าต้องใช้เวลาก็พอๆกันใกล้เคียงกันอาจจะมีผลจากเรื่องของความฝืดในเพลามีผลมาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทดลองให้คุณผู้ชมนะครับเห็นภาพอีกหนึ่งครั้งนะครับอาจารย์น้ำจะเป็นคนปล่อยหรือเป็นคนจับเวลาให้เลือก
ผมเป็นคนปล่อยดีกว่า
เป็นคนปล่อยได้งั้นเดี๋ยวจะเริ่มต้นจาก
เรื่องเวลานี่ผมไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
ได้งั้นอาจารย์น้ำยืนฝั่งซ้ายเลยนะครับ
ไม่อันนี้คือใส่กี่ลูกอ่ะ
ใส่2ลูกก่อนละกันเอา2ลูกก่อนละกัน
สองลูกใช่ไหม
2ลูกก่อนละกัน
ครับ
นะครับ
มา
2ลูกตุ้มจิ๋วตุ้มจิ๋ว
อันนี้ต้องล้อฟรีก่อนไหม
รอฟรีอาจารย์น้ำแบบเริ่มต้นจากอยู่นิ่งเลยนะ
อัดอัด
อาจารย์นับพอ3ปุ๊บอาจารย์ปล่อยผมก็นับเลยกดเลย
อัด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  เฮ้ยแป๊บนึงรถยนต์มันต้องเป็นเสียงฟุ้นฟุ้นฟุ้น
บุ้ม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 
โอเค อันนี้มันมอเตอร์ไซค์
อันนี้ปล่อยหล่นปล่อยหล่น
ฟุ้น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 
ไป นับ3 2 1นะ
ฟุ้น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 
อาจารย์นับไม่ใช่ผมนับ
เอาเหรอ
เร็ว
3 2 1
นะครับก็มีนะฮะใช้เวลาประมาณ1วินาทีครับ1วินาทีนะครับ
ผมเพิ่มเป็น3ลูก
เพิ่มเป็น3ลูกเอางี้ดีกว่าให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลยเมื่อกี้กี่ลูกนะครับ
2
2เพิ่มเป็น4เลยอาจารย์น้ำครับเป็น4เลยจะได้แบบเต็มรถพอดี
6ได้ไหม
นะครับอยู่ที่เวลาประมาณ1วินาทีนะฮะเกือบ1วินาที
อันนี้4ลูกนะ4 ลูก
4 ลูก จากความเข้าใจของเราพอเราเพิ่มจำนวนตุ้มเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องหนักขึ้น พอหนักขึ้นปุ๊บเนี่ยตอนเป็นเด็กนะถ้าเป็นผมตอบนะว่ามันต้องมาถึงตรงนี้เร็วขึ้นกว่าเดิม
เร็วขึ้น
ก็แปลว่าต้องใช้เวลาน้อยกว่าเดิมแต่ความจริงแล้วเป็นอย่างไรครับแล้วครับขออนุญาตอาจารย์น้ำนะครับนับ3 2พอ1ปุ๊บ1ปุ๊บปล่อยนะฮะ
คือถอยหลังลงได้ไหม
ถอยหลังลงก็ได้แบบไหนก็ได้ครับพอ1ปุ๊บปล่อยผมกดเลยครับผม
5 4 3 2 1
โอ้โห บอกเลยว่า ตายละอยากจะโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นมากเลยมันทำไมรู้ไหมมันเกือบจะเท่าเดิมเป๊ะเลย 0.93 กับ 0.90 วินาทีโอ้โหแตกต่างกันแค่อยู่3นะครับ 0.03 วินาทีแปลว่าใส่นะครับ2ลูกนะครับหรือใส่4ลูกก็ตามเนี่ยนะครับความเร่งที่เกิดขึ้นกับรถทดลองรวมถึงอัตราเร็วที่รถทดลองนะครับไปถึงปลายพื้นเอียงและเวลาที่ใช้ใกล้เคียงกัน
อืม อ่า
แต่อาจารย์น้ำวันนี้ที่ผมเห็นอาจารย์น้ำสงสัยเนี่ยเป็นเรื่องของการกลิ้งใช่ไหม
ครับ
เป็นเรื่องของการกลิ้งเมื่อกี้เนี่ยรถทดลองเขาเรียกว่ากลิ้งหรือเปล่า รถทดลองกลิ้งไหม
ไหลลงนี่
ไหลลงมาแต่ถ้าเกิดกลิ้งนี่ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้
ไม่ถ้าเกิดมองที่ล้อมันก็กลิ้งไหม
ล้อเนี่ยมีการกลิ้งเกิดขึ้นด้วยแต่ถ้าเรามองทางวัตถุเนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่ามันไหลลงมานะครับถ้าเกิดมองเข้าไปในชิ้นส่วนเล็กๆก็จะมี
อ่า อ่า คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือไหลใช่ไหม
ไหลนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดมีล้อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการกลิ้งของล้อด้วยแต่ว่านะครับล้อเนี่ยจะมีมวลน้อยมากเพราะในการกลิ้งเนี่ยก็จะมีผลน้อยนะครับถ้าอยากให้มีผลจากการกลิ้งเนี่ยนะครับวัตถุอาจต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นมาเช่นนี่เลยครับอาจารย์น้ำนี่คืออะไรกำไลข้อมือ
ถูกครับ
ไม่ใช่นะครับนี่คือ
wristband
ม้วนสกอตเทป wristband ใส่ไปเดินสยามดีกว่า wristband เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย wristband นะครับ
คุณนี่ก็ไปเรื่อยเนี่ย
โอเค อาจารย์น้ำผมมีอะไรให้อาจารย์ดูนะฮะ5 4 3 2พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนะ5
ผมรับอ่ะ
4 3 2ไป เป็นไง
คือ ก็มันก็กลิ้งลงมา
เอาแค่จากการสังเกตก่อน
มันก็หมุนลงมา
เรายังไม่จับเวลาแต่อาจารย์น้ำคิดว่าดูไปดูมาแล้วให้เทียบกับรถเมื่อกี้ เอามือรับนะครับ5 4 3 2 1กลับมานี้5 4 3 2 1เอาจากความรู้สึกก่อนนะฮะรถทดลองเร็วกว่าหรือช้ากว่า
ขออีกทีขออีกที
ได้อาจารย์น้ำเนี่ยโอ้โหเซนส์แบบว่ามองตามไม่ไหวเลยอ่ะ1 2 3ไป กับนะครับวัตถุนะครับที่เคลื่อนที่ลงไปโดยการหมุนไปด้วยเคลื่อนที่ด้วยเราเรียกว่ากลิ้งครับหมุนไปด้วยเคลื่อนไปด้วยเราเรียกว่ากลิ้งครับป้าย แบบนี้เอาแบบจากความรู้สึก
เรารู้สึกว่าไอเนี้ยมันเร็วช่วงหลังๆ
มันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วช่วงหลังมันจะฟู่เลยใช่ไหมแต่นี่เป็นค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
แต่นี่มันเหมือนว่ามันจะเร็วเท่าเดิมอ่ะมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะ
มันจะค่อยๆเพิ่มทีนิดทีนิดทีนิดใช่ไหมโอเคนะครับเพราะเนี่ยมันมีความแตกต่างกันซึ่งถ้าเกิดจับเวลานะครับ
ฮะ
จับเวลาเนี่ยเราจะพบว่านะครับวัตถุที่กลิ้งลงมาเนี่ยจะใช้เวลามากกว่า
อ่า
ก็คือลงมาถึงตรงนี้ช้ากว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวอาจารย์น้ำจะปล่อยหรือจะจับเวลาให้เลือก
ปล่อย
ปล่อยอามาได้ผมจับเวลานะครับจะมาดูกันนะครับว่าวัตถุที่กลิ้งลงมานั้นนะครับจะใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่านะครับอันนี้เมื่อกี้เราใช้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับปล่อยรอบหนึ่งรอบครับ5อาจารย์นับดีกว่าพอ1ปุ๊บปล่อย
หนึ่ง
อย่าเพิ่ง
<laughs> เอายัง
มาเลย
5 4 3 2 1
โอ้โหประมาณ1วิเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงกับเดิมมากขอ reset ครับ reset ครับต่อมาวัตถุครับปล่อยครับให้กลิ้งลงมาครับนับนะครับถึง3 2แล้วพอ1ปุ๊บปล่อยนะครับไป
5 4 3 2 1
โอ้โหนะฮะใช้เวลาใกล้เคียงกันมากๆนะครับนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยอาจารย์น้ำครับลองจับดูหน่อยครับว่าวัตถุก้อนนี้มวลมากหรือมวลน้อย
มันเบากว่าเยอะเลยนะ
มันเบากว่าเยอะเลยถูกต้องไหมครับนะฮะแต่วันนี้เราเตรียมสกอตเทปมาถึงกี่ม้วนเอ่ย
ใช่ สองม้วนฮะ
2ม้วนกี่ม้วนเอ่ย
สามม้วนฮะ
3ม้วนครับเอาละครับมันมี3ม้วนที่มีมวลทำไมกันครับผม
มันน่าจะเหมือนกันนะ
มันเหมือนกันเป๊ะมีมวลเท่ากัน
คุณรู้ได้ไงมันอาจจะมาพันคนละแบบต่าง
นิดนึงนิดนึงช่างมันนิดนึงช่างมันนะครับแต่นี้เราจะมาเพิ่มมวลให้สกอตเทปแต่ละม้วนนะครับแต่ว่าก็จะมีวิธีการเพิ่มมวลหลายแบบเช่นอาจารย์น้ำครับเดี๋ยวเราอาจจะเอานะครับลูกตุ้มแหนมจิ๋วของเรานี่แปะเข้าไป1มุม2มุม3มุม4มุมแล้วเดี๋ยวลองปล่อยดูอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันติดมวลเพิ่มไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคเรามีอุปกรณ์มาให้อาจารย์น้ำนะครับช่วยกันติดมวล
ก็คือดินน้ำมันนั่นเองใช่ไหม
ดินน้ำมันนั่นเองครับนี่สำหรับเป็นก้อนนะครับโอเคนะครับ
อ่า นึกดินน้ำมันที่ไหนเขาขายเป็นแบบ
อาจารย์น้ำขายเป็นเส้นขายเป็นเส้น อาจารย์น้ำลองบีบหน่อยว่าอาจารย์น้ำเนี่ยเล่นเข้ายิมมาเนี่ยนะ <laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เหลี่ยม คุณเคยเห็นเหลี่ยมไหมเหลี่ยม
อ่ะไม่เป็นไรนี่มีแบบแอบนวดนวดไปละแอบนวดนวดไปละนะครับ
อ่ะแปลว่านี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
เอามาโชว์ก่อนว่าตอนแรกเป็นก้อนอย่างนี้ตอนแรกเป็นก้อนแต่ด้วยความแข็งแกร่งของผมเนี่ย
อ่า
<laughs> นวดนะ นวดดูสภาพนะ
เมื่อกี้ เหลี่ยมเลยนะเห็นเหลี่ยมนะ
เมื่อกี้เหลี่ยมใช่นี่นวดนะครับวิธีการนวดไม่ยากนะวางกับพื้นก่อนแล้วขึ้นไปเหยียบ <laughs> นวดออกมานะเป็นดินน้ำมันก็เดี๋ยวเราจะเอาดินน้ำมันนะครับมาช่วยยึดนะครับให้ตุ้มจิ๋วเราเนี่ยนะครับแนบนะครับอาจารย์น้ำแปะเอาดีกว่าเราเริ่มต้นจาก แปะสองข้างบนล่าง
ยังไงอ่ะอย่างนี้นะ
บนล่างใช่แล้วก็เอาลูกตุ้มกดเข้าไป
นี่นะ
อาจารย์น้ำนวดนิดนึงสินวดมานิดนึง
นวดทำไมอ่ะ
นวดให้มันนุ่มๆหน่อยจะได้ยึดดีๆโอ้อาจารย์น้ำนี่โอ้นะจัดการเลยครับนวดให้มันแบบนุ่มๆนะครับแปะเข้าไป
คุณนี่น้ำมันไม่ใช่ข้าวเหนียว ต้องนวดด้วยเหรอ
1จุด แน่นๆนะฮะแน่นๆนะฮะแปะสัก2อันละกันลูกแรก นี่2อัน
โอเค
นะครับ
มาแล้วนี่นะสองนี่ตรงเลยตรงข้ามเลยตรงข้ามเลย
ตรงข้ามกันเลย เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าพออาจารย์น้ำติดมวลเข้าไปปุ๊บเนี่ยมวลของมันเพิ่มหรือลด
เพิ่มดิ
เพิ่มแล้วอาจารย์น้ำติดเข้าไปเนี่ยมันอยู่ไกลจากจุดศูนย์กลางของมวลด้วยใช่ไหม นะฮะตรงกลางของเนี่ยนะครับ
ก็ไกลนะ
ตรงกลางของวัตถุมันก็อยู่ห่างออกมาเพราะฉะนั้นจากการจำได้นะครับความรู้ครั้งที่แล้วของเราอาจารย์น้ำจำได้ไหมเนี่ยที่อาจารย์น้ำจับขวดน้ำอะ
ลืมละ
ลืมแล้วอาจารย์น้ำเช็คสมองด่วนเลยที่อาจารย์น้ำจับขวดน้ำแล้วอย่างเงี้ยเวลาที่มวล
อุ้ยมันผ่านมานมนานกาเลเอาเป็นว่าอย่างนี้มันหมุนยาก
นะ มันหมุนยากแปลว่าพอเราติดวัตถุ2ก้อนเข้าไปเนี่ยนะครับการหมุนของวัตถุเนี่ยจะทำให้นะครับโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยเพิ่มขึ้นติดปุ๊บโมเมนต์ความเฉื่อยเพิ่มขึ้นมันจะส่งผลอย่างไรต่อการเคลื่อนที่ลงมาอ่ะให้อาจารย์น้ำเหมือนเดิมจะปล่อยหรือจะจับเวลา
ผมปล่อย
เป็นคนปล่อยอันนี้ไม่ต้องจับเวลาเดี๋ยวผมว่าอันนี้เห็นชัดแน่ๆว่าใช้เวลาต่างกันเอาอันนี้ก่อนเอาอีกอันนึงให้คุณผู้ชมเห็นอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่า
1 2 3ประมาณนี้นะครับ แต่พอเราเพิ่มลูกตุ้มเข้าไป2ตุ้มครับหน้าตาของการเคลื่อนที่รูปแบบ
อันนี้นวดแล้วนะ
จะเป็นอย่างไร นวดแล้วนะนุ่มยัง นุ่มแล้วนะโอเค เอาละครับพร้อมครับ
ตั้งใจนะ
ครับพร้อมครับ มันจะแบบออกตัวแบบ หนืดขึ้นนิดนึง
อืดหน่อยอืดหน่อย อีกรอบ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 
มันจะอืดขึ้นนิดนึงอืดขึ้นนิดนึง
อีกรอบอีกรอบเอามือกั้นไว้มือกั้นไว้ระวังเจ็บนะแรง
หนืดขึ้นนิดนึงนะครับถ้ายังไม่ชัดนี่ปล่อยคู่เลยอาจารย์น้ำปล่อยคู่ได้ไหม
มาเปรียบเทียบกันได้ไหม ปล่อยคู่ได้
ปล่อยคู่เลยนะโอเค
โอเคเดี๋ยวปล่อยแบบนี้นะ
ไม่เอา ปล่อยคู่ปล่อยคู่5 4 3 2 1ปล่อยครับ เห็นไหมไม่พร้อมกันนะครับต่อมาเราจะแบบที่มีตุ้มน้ำหนักนะครับกับไม่มีนะครับอาจารย์น้ำปล่อยพร้อมกันโชว์คุณผู้ชมเลยครับ อันไหนมีตุ้มอันหน้าหรืออันหลังครับผม
อันหน้ามีตุ้ม
อันหน้ามีตุ้มนะครับอันหลังแบบโบโบนะครับโบโบ5 4 3 2 1ไป โอ้โหชัดเจน
นะฮะ
นะครับมีการหมุนปุ๊บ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 แล้วก็นำหน้ามาเลยครับต่อมาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราติดลูกตุ้มเพิ่มเข้าไปครับอาจารย์น้ำอันนี้กี่ตุ้มนะ
สอง
อาจารย์น้ำจัดให้หน่อยอันนี้ขอ6ตุ้มเลยไหวไหม
เดี๋ยวก่อนตุ้มคุณมีพอป่ะเนี่ย
ตุ้มมีพอไหมตุ้มมีพอไหมมีกี่ตุ้ม
ตุ้มมีห้า
มี5แปะเลย5เป็น5แฉกเลยอาจารย์น้ำ
ต้องนวดป่ะ
รับหน้าที่นวดอาจารย์น้ำไม่ชอบนวดเหรอครับเนี่ยนวดไป
ก็
ขอแบบเป็น5ด้านเลยนะครับ
นะ
5จุดเลยนะครับแบบ balance ด้วย5จุด balance balance เลย
balance ด้วย balance ด้วย
ติดมาแล้วครับครบ5ตุ้มนะครับ อ่ะลองปล่อยแบบเดี่ยวๆให้คุณผู้ชมดูก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไร
นี่นะ
5 4
เหมือนล้อแม็กที่ผมทำเลย
เหมือนล้อแม็กล้อแม็ก
อ่ะ
5 4 3 2 1ไปเลยครับ ปื๊ดโอ้โหนี่หยุดยากเลยนะชนมือดังปึกเลยนะแน่นอนว่ามวลมากใช่ไหมครับมวลมากก็ต้องมีนะครับโมเมนตัมมากด้วยในการหมุนตรงนี้ทีนี้นะครับเราจะมานะครับให้ดูนะครับอาจารย์น้ำอยากจะเทียบกับอันไหนบ้าง2สู้5หรือไม่มีเลยสู้ 5 อ่ะไม่มีสู้5มาไม่มีสู้5มาเลย
เอาไม่มีสู้ห้าก่อน นี่นะ
โอเคนะ อันไหน5ด้านหลังหรือด้านหน้า
โอเค ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห นะครับหมุนมาติ้วๆงั้นเราเดาว่าถ้ามี5นะครับกับไม่มีเลย5ชนะใช่ไหม
ใช่
งั้นถ้าเป็น5กับ2อันไหนน่าจะชนะดี
ห้า
ก็5อ่ะงั้นต้องลองครับอาจารย์น้ำครับลุยเลยครับ
มันหนักนะเนี่ย
หนักสิ
อ่ะ แป๊บนึงนะฮะ หนึ่งสองสาม
โอ้โหแซงหน้ามานี้ถึงก่อนนะครับ
อ่ะ
ทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวขอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเรามีอาจารย์นับนะครับอันนี้ติดอะไรไหมครับรูปอันแรก
มันยังไม่ได้ติดเลยเลย
โบเลยครับ0ครับนี่ครับผมกี่ก้อนครับ
สองฮะ
2ครับและนี่ใครครับผม
ห้า
5ครับใครเป็นผู้ชนะเลิศไปเลยครับผม
ห้าห้า
5ชนะเลิศไปครับต่อมาเป็นใครเอ่ย
ครับผม สอง
2แล้วที่โหลคือใครเอ่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับแต่ตรงนี้ครับเราขอให้ดูนะครับที่โหลครับนะฮะโบโบนะครับมาสู้กับการไหลปกติอีกรอบหนึ่งครับอาจารย์น้ำครับเดี๋ยวจะได้เข้าสู่ข้อสรุปกันเลย
ห้าสี่สามปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลยครับ
โอเคห้าสี่สาม
5 4 ปล่อยเลยครับ โอเค นะครับนี่ก็คือความแตกต่างนะครับของการปล่อยให้วัตถุไหลและการปล่อยให้วัตถุกลิ้งลงมานะครับซึ่งจะมีปริมาณทางฟิสิกส์อะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูสมการกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
เอาละครับเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าในการกลิ้งลงมาจากพื้นเอียงเนี่ยมันมีปริมาณอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างแต่ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปตอนที่เป็นพื้นเอียงแล้วมีการปล่อยวัตถุให้ไหลลงมาก่อนนะครับ เราพบว่าถ้าเกิดวัตถุเริ่มต้นที่ความสูง h จากพื้นณตำแหน่งนี้ครับอาจารย์น้ำครับก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงจำได้ไหมเรียกว่า E อะไรเอ่ย
EP
EP โอ้โหสุดยอดมากสูตรก็คือ mgh นั่นเองนะครับแต่พออาจารย์น้ำปล่อยให้ของไหลลงมาถึงพื้นแล้วอยู่ที่พื้นแล้วความสูงไม่มีแบบนี้แปลว่าความสูงเป็นเลข
ศูนย์ฮะ
0ครับเมื่อความสูงเป็น0หมายความว่าพลังงานศักย์ที่มีเมื่อกี้มันก็หายไปหมดเลยกลายเป็นพลังงานจลน์นั่นเองครับซึ่งก็คือ
ฮะ
EK เท่ากับ
1 ส่วน 2 mv
ส่วน 2 mv กำลัง2นะครับมันก็คือการเปลี่ยนพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับเปลี่ยนรูปไปกลายเป็นพลังงานจลน์ ถ้าพูดง่ายๆนะก็คือเอาพลังงานศักย์ทั้งหมดที่มี
ฮะ
ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์เลย อาจารย์น้ำสมมติอาจารย์น้ำ ไปที่ธนาคารอาจารย์น้ำเบิกเงินทั้งหมดที่อาจารย์น้ำมีเลย
อ่า
ไปทุ่มเลยนะซื้ออะไรดีอาจารย์น้ำชอบอะไร ซื้อบัวลอย
ซื้อบัวลอย ซื้อบัวลอย
ไปซื้อบัวลอย
ซื้อบัวลอยไป
อาจารย์น้ำทุ่มเงินทั้งหมดไปซื้อบัวลอยอาจารย์
แบบปั้นมือด้วยนะ
ปั้นมือด้วยสีอะไรนะสีเหลือง
ปั้นมือด้วย ไม่แต่หลายสีดิเอาเลย
หลายๆสีโอเคเอาเงินทั้งหมดที่มีไปซื้อบัวลอยจะได้บัวลอยเยอะมากโอ้โหได้เต็มบ้านเลย
เราจะต้มกิน
นะกินนะฮะกินจนนะฮะ7 ปีไม่หมดนะครับแต่มาดูครับถ้าเป็นการกลิ้งเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
อืม
นะฮะเป็นการกลิ้งที่ปล่อยมาจากพื้นเอียงที่มีความยาวเท่ากันและมีความชันเท่ากันนะครับแต่เปลี่ยนจากวัตถุที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับเปลี่ยนเป็นวัตถุที่เป็นวงแหวนแบบกับแบบเดียวกับสกอตเทปของพวกเรานะครับเริ่มต้นเคลื่อนที่จากความสูงนะครับเป็นตัว h ถ้าเรามองว่าตรงนี้มีพลังงานอะไรแน่นอนครับว่ามีพลังงานเหมือนเดิมคือพลังงานศักย์ก็คือ mgh แต่เมื่อมันเคลื่อนที่ลงมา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 ครับอาจารย์น้ำครับผมถามนิดนึงครับว่าเวลาเราปล่อยสกอตเทปเนี่ยเขาเรียกว่ามันลงมาแบบไหลลงมาหรือกลิ้งลงมาครับ
ม้วนม้วนกลิ้งกลิ้ง
ม้วนม้วนกลิ้งกลิ้ง ม้วนม้วนกลิ้งกลิ้งลงมาครับหมายความว่าในขณะที่มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยอัตราเร็ว v มันก็ต้องมีการหมุนไปด้วยครับ อันนี้อัตราเร็ว v เรียกว่าอัตราเร็วเชิงเส้นถ้าเป็นอัตราเร็วเชิงมุมต้องเป็นตัวโอ เมกา นะครับอาจารย์น้ำครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีอัตราเร็วตัว v ก็คือมีพลังงานอะไรเอ่ย พลังงานจลน์ใช่ไหมครับพลังงานจลน์ก็คือสูตร
จนฮะ
EP นะครับผม EK ครับ EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2แต่มันไม่ได้จบแค่นี้อาจารย์น้ำครับเพราะว่าในการเคลื่อนที่ตอนนี้เนี่ยมันมีการกลิ้งมีการหมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลของตัวเองไปด้วยนะครับแบบนี้จะมีพลังงานอีกอย่างหนึ่งซึ่งนะครับเราอาจจะยังไม่รู้จักครับมันคือพลังงานจลน์แต่เป็นพลังงานจลน์ในการหมุนหรือก็คือโรเตทนั่นเองครับพลังงานจลน์ในการหมุนหาจากสูตรนี้ครับเศษ1ส่วน2ตามมาด้วยครับตัว I ครับผมก็คือโมเมนต์ความเฉื่อย
อ่า
และก็ตัวโอเมก้ากำลังสอง
อือฮึ
ตอนนี้จุดที่2ของพวกเราครับมีพลังงานอยู่กี่อย่างครับ
สองอย่างครับ
2อย่างอาจารย์น้ำนึกภาพตามผมนะ
หลับตาไหม
เมื่อกี้อาจารย์น้ำหลับตาหลับตาเลยนึกภาพเดินไปธนาคาร
ไปธนาคาร
บอกกับคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ว่า
ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจะขอ
ผมจะขอ
เบิกเงิน
เบิกเงิน
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ในบัญชี
ในบัญชี
ของผม
ของผม
เขาตอบกลับมาว่าไม่มีเงินค่ะ เอาปาดน้ำตาปาดน้ำตาปาดน้ำตา
หาย ฝากไว้ต้องหลัก
ฝากไว้
หลายร้อย
หลายร้อยล้าน
ร้อยบาท
หลายร้อยบาท <laughs> โอเคนะครับเขาบอกโอเคค่ะคุณกิตคะนี่คือเงินทั้งหมดที่คุณมีสมมติ5 ล้าน5 ล้านบาท
5 ล้านไปซื้อบัวลอย
5 ล้าน ไปซื้อบัวลอย <laughs> ไปซื้อบัวลอยซื้อได้เยอะไหม
อ่ะ เยอะดิ
เยอะแต่ถ้าเราแบบชอบกิน2อย่างถ้าเราชอบกินทั้งบัวลอยกับอีกอย่างหนึ่งชอบกินอะไร
อ่า
อาจารย์น้ำอย่านึกนานขนมไทยเร็วๆกล้วยบวชชีทำไมนึกตรงกันใจตรงกันคิดอยู่เลยว่ากล้วยบวชชีนะฮะ
กล้วยบวชชีอ่ะ เออ ขาวๆเหมือนกัน
โอเคไปซื้อบัวลอยปุ๊บแล้วก็ไปซื้อกล้วยบวชชีด้วยอาจารย์น้ำคราวนี้ซื้อกี่อย่าง
สองอย่าง
2อย่างถามเลยได้บัวลอยเท่าเดิมหรือได้บัวลอยน้อยลง
ก็ต้องแบ่งไปกล้วยบวชชีนิดนึง
ถูกต้องครับเงินส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งไปกล้วยบวชชีสักครึ่งถุง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นะฮะ
ไม่สิคุณก็สักหม้อหนึ่งก็ได้
หม้อหนึ่งเอาหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องได้บัวลอยน้อยลงจริงไหมครับ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยพบว่าถ้าเป็นวัตถุที่มีมวลเท่ากันเน้นนะมีมวลเท่ากันนะครับนะฮะปล่อยให้กลิ้งลงมากับปล่อยให้ไหลลงมาอัตราเร็วที่มาถึงปลายด้านล่างพื้นเอียงเนี่ยจะแตกต่างกันเพราะว่าพลังงานส่วนหนึ่งครับมันเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ในการ
หมุน
หมุนไม่ได้เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมด
จะพูดง่ายคือมันแบ่งไปหมุนด้วยแหละได้ไหม
ใช่ถูกต้องแทนที่จะเอาพลังงานศักย์ทั้งหมดไปเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ไปแลกเป็นอัตราเร็วแต่ส่วนหนึ่งถูกแลกไปเป็นการหมุนอัตราเร็วก็ต้องทำไมเอ่ย
อืม อืม ก็ลดลงลดลง
ก็ต้องลดลงเก่งมากนะครับอาจารย์น้ำไม่มีความรู้นะครับเนี่ย
แล้วผมธรรมดาเรื่องนี้
ธรรมดาธรรมดา <laughs> นะครับ
คุณอย่ามาพูดกับผมผมธรรมดาอยู่แล้ว
โอเค ทีนี้ก็คือที่เราเล่ามาเนี่ยมันก็คือเรื่องของนะฮะ เรื่องของการที่เราปล่อยสกอตเทปให้กลิ้งนะครับกับปล่อยให้รถไหลลงมานะครับว่ามันแตกต่างกันแต่ทีนี้ถ้าเรามาดูการกลิ้งของสกอตเทปที่มีการติดมวลเพิ่มเข้าไปครับอาจารย์น้ำครับ
อ่า หนักไม่หนัก
มาดูเลยครับนี่มาแล้วครับถ้าเราปล่อยให้มีการกลิ้งนะฮะเราพบว่าจะเอาพลังงานศักย์ก็คือ EP เท่ากับ mgh ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์คือ1/2 mv กำลัง2และบวกกับ1/2 I นะครับโอเมก้ายกกำลัง2
คือนี่คือเร็วนี่คือหมุนเร็วอันนี้คือเร็วอันนี้คือหมุนเร็ว
นี่คืออัตราเร็วนี่คือหมุนเร็วถูกต้องเลยครับอาจารย์น้ำครับ
อ่า ประมาณนั้นง่ายๆอย่างนี้แหละ
สุดยอดนะครับและต่อมาครับเราก็สามารถเปลี่ยนร่างแปลงร่างได้นิดนึงครับ1/2เนี่ยอยู่เหมือนเดิม
อ่าฮะ
มวลเนี่ยอยู่เหมือนเดิม
อ่า
อัตราเร็วอยู่เหมือนเดิม
อืม
บางคนยิ้มนะอุ๊ยเหมือนเดิมงั้นลอกบรรทัดบนลงมา <laughs> ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้
ยังไงอะไรหาย
ไม่ได้ เปลี่ยนนิดนึงครับ1/2นะฮะโมเมนต์ความเฉื่อยของรูปทรงที่เป็นวงแหวนบางๆสมมุติว่า ผมถือว่าสกอตเทปเนี่ยเป็นวงแหวนบางโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับตัว I จะมีค่าเป็นนะครับนี่เลยครับ M R ยกกำลังสอง นะครับก็แทนค่าไปครับ M R ยกกำลังสอง
เริ่มยากเริ่มยาก
เริ่มยากละเริ่มยากอาจารย์น้ำจูนเลยครับจูนเลยครับพอได้ตรงนี้ปุ๊บถ้ามันยากจะจบแล้วครับเราพบว่าความสัมพันธ์ของอัตราเร็วเชิงเส้นของจุดศูนย์กลางมวลและ
เริ่มยากละเริ่มยากละ
อัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้ามีความสัมพันธ์กันดังนี้ครับ v เท่ากับโอเมก้า r
อืม
โอ้โหจุกไหมครับจุกไหมครับ
เริ่มเบลอเริ่มเบลอ
ถ้าเริ่มเบอร์ครับขออีกบรรทัดเดียวครับขออีกแค่บรรทัดเดียวครับมาถึงตรงนี้แทนค่าตรงโอเมก้าไปจะกลายเป็นนะครับ v นะครับจะแปลงร่างเป็นนะครับโอเมก้า r โอเมก้าก็คือ v ส่วน r เอามาแทนค่าครับเป็น v ส่วน r แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง
โอ้โห
นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะจัดรูปให้สวยงามครับอาจารย์น้ำครับ1ส่วน2 mv กำลัง2เนี่ยอยู่เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง
อือฮึ
นะครับมาดูตรงนี้กันนิดนึงครับตรงนี้ r กำลัง
สองครับ
งงกำลังงง
กำลังงงนะตอนเนี้ย
<laughs> กำลังงงนะฮะ
เริ่มตาลาย
r กำลัง2นี่ก็ r กำลัง
สอง
2ตัดได้ไหมครับ
ตัดได้ฮะ
ตัดได้ครับโอเคครับงั้นก็ตัว r ตัดแล้วจะเหลือเป็นบวกเศษ1ส่วน2ครับ
ฮะ
ตัว r ตัดแล้วเหลือแค่ m อะไรเอ่ย
MV กำลังสอง
mv ยกกำลัง2 mv กำลัง2เพราะ1ส่วน2 1ส่วน2คราวนี้รวมกันได้เป็น1โอเคไหมงั้นก็จะออกมาเป็น mv กำลัง2นี่ก็คือสมการนะครับที่พิสูจน์มาให้ดูคร่าวๆว่านะครับเมื่อเราต้องเอาพลังงานส่วนหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นนะครับพลังงานในการกลิ้งแล้วนะครับมันจะได้อัตราเร็วที่น้อยลงนั่นเองนะครับและทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายถ้าเราเอามวลนี่เลยนะฮะเอามวลไปติดเพิ่มอาจารย์น้ำครับ
ครับ
จากความรู้เก่าครับอาจารย์น้ำ นี่คือภาพขยาย ของสกอตเทปของเรา
ครับ
อาจารย์น้ำไอ้ก้อนที่เราเอามวลไปติดเยอะสุดเนี่ยเท่าไหร่นะ กี่ก้อนนะกี่ก้อนนะ
ห้า
5เอาไป 1 2 3 4 แล้วก็5 แบบนี้โมเมนต์ความเฉื่อยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเราพบว่ามันจะต้องเป็นโมเมนต์ความเฉื่อยของสกอตเทปซึ่งเป็นวงแหวนนั่นเองครับเป็นโมเมนต์ความเฉื่อยของสกอตเทปรูปทรงเหมือนกับวงแหวนบาง
อืม ครับ
แล้วต้องเอาไปบวกกับวัตถุสมมติว่ามีมวลเป็นตัว M ใหญ่ อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางก็พอๆกับรัศมีของวงล้อ ก็เป็น1ก้อนเป็น MR ยกกำลัง2ดังนั้นตอนนี้อาจารย์น้ำมีกี่ก้อนครับ
ห้าก้อน
มี5ก้อนพอมี5ก้อนปุ๊บเป็นนะครับ MR กำลัง2แล้วก็คูณด้วยเลขอะไรเอ่ย คูณด้วยเลข5ก็จะได้เป็นนะครับโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุที่ติดมวลเพิ่มเข้าไป
อ่า
ถ้าเอาก้อนนี้ไปยัดลงในสมการเมื่อกี้
อืม
เสียชีวิต
เสียชีวิต
นะฮะเพราะถ้าเกิดเป็นโจทย์
แค่นี้ก็เกือบเสียแล้วนะ
ใช่ถ้าเป็นโจทย์ก็ใส่ตัวเลขคำนวณให้เสร็จก่อน
อ่า
นะฮะเพียงแต่ว่าสรุปก็คือทุกครั้งที่พวกเรานะครับเพิ่มวัตถุติดเข้าไปอย่าเอาแค่มวลไปบวกเฉยๆแต่ต้องเอามวลไปคิดเป็นโมเมนต์ความเฉื่อยด้วยซึ่งอาจารย์น้ำครับมีผลต่อการหมุนหรือไม่มีครับผม
เมีย
มีแน่นอนครับ เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานแต่บวกกับอนุรักษ์พลังงานต้องมีพลังงานจลน์จากการ
หมุน
หมุนเพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ
โอเคครับ
จากที่คำนวณมาครับอาจารย์น้ำเรานึกถึงอุปกรณ์ของเล่นชิ้นหนึ่งที่เวลาปล่อยให้หล่นแต่มันไม่หล่นฟิวแต่มันค่อยๆหล่นลงมาอาจารย์น้ำคือรู้ไหมมีเชือกผูกกับนิ้วด้วยอะไรเร็วอะไรเร็วอะไรเร็ว
อะ โยโย่
โยโย่ครับโอ้บางคนไม่รู้จักโยโย่เขาเรียกลูกอะไรลูกอะไร
ลูกดิ่ง
ลูกดิ่งอาจารย์น้ำเคยปล่อยมาแล้วพอมันปล่อยปุ๊บมันร่วงเหมือนของหล่นไหมครับ
คล้ายๆมันก็ค่อยๆลงนะ
คล้ายๆแต่มันไม่ได้ลงแบบปิ้ว
มันม้วนลงมา
มันค่อยๆกลิ้งลงมามันไม่ได้หล่นปิ้วลงมาเพราะว่าระหว่างที่หล่นมันเอาพลังงานบางส่วนไปเปลี่ยนเป็นการ
หมุน
นั่นแหละครับมันเลยได้อัตราเร็วที่น้อยได้พลังงานจลน์ที่น้อยนั่นเองนะครับเพราะใครที่เคยสงสัยว่าทำไมโยโย่มันค่อยๆหล่นทำไมโยโย่มันไม่หล่นจิ้วก็ใช้เรื่องนี้ในการอธิบายนั่นเอง
นั่นเองครับ
เพราะหน้าวันนี้ก็น่าจะเข้าใจเรื่องของพลังงานจลน์ในการหมุนนะครับรวมถึงการคิดโมเมนต์ความเฉื่อยในการที่ปล่อยให้วัตถุกลิ้งลงมาแตกต่างจากการไหลยังไงนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในกับรายการ
ครับ ครับผม
Maxx Mad Science ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ แต่ก่อนผมเป็นแชมป์นะเล่นเก่งอะ
โหจริงเหรออาจารย์โม้ปะเนี่ย
โยโย่อะ ไม่โม้ไม่โม้
โม้
ปับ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 เลย